พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้นายภพพิสิษฐ สุขพิสิษฐ ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกานำไปถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาการถ้วนไตรมาส ณ วัดมณีชลขัณฑ์ จังหวัดลพบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้นายภพพิสิษฐ สุขพิสิษฐ ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกา เป็นประธานอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน ถวายพระสงฆ์จำพรรษาการถ้วนไตรมาส ณ วัดมณีชลขัณฑ์พระอารามหลวงธรรมยุต ตำบลพรหมมาศ อำเภอเมืองลพบุรี โดยมีพระภาวนาวชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูวิมลญาณอุดม เจ้าอาวาสวัดมณีชลขัณฑ์เป็นองค์ครองกฐิน ในการนี้นายอัมพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ข้าราชการตุลาการ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรี ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมในพิธีครับ โดยงานทอดผ้าพระกฐินพระราชทานในปีนี้ ทางคณะเจ้าภาพตลอดจนญาติโยมผู้ใจบุญ ร่วมบริจาคทรัพย์ สมทบทุน บำรุงบวรพระพุทธศาสนา รวมเป็นยอดเงินทั้งสิ้นกว่า 830,000 บาท พร้อมกันนี้มีการมอบเงินสนับสนุนบำรุงการศึกษา ให้แก่โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ด้วย สำหรับวัดมณีชลขัณฑ์พระอารามหลวง เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญนิกายธรรมยุตเป็นวัดเก่าแก่หลายชั่วอายุคน เดิมมีชื่อว่าวัดเกาะแก้ว เนื่องจากเป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำลพบุรี ปัจจุบันมีการตัดถนนไปจนถึงตัววัด จึงไม่มีลักษณะเป็นเกาะเช่นเดิม สถานที่ที่มีชื่อเสียงของวัดนี้คือเจดีย์หลวงพ่อแสง ผู้ที่สร้างวัดนี้คือพระยาอภัยรณฤทธิ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดมณีชลขัณฑ์ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2497 ปัจจุบันมีพระครูวิมลญาณอุดมเป็นเจ้าอาวาส